มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าว ไปเก็บเห็ดมาหิวข้าวอย่างรุนแรงเลยพี่น้องว่าสิแกงเห็ดโอ้โห นี่จ้าก็เลยนี่ละตำบักถั่วเอ้ยตำบักถั่วพะนะตำบักแตงปิ้งปลาดุก จ้ามาเด้อมาเด้อโอ้ยหิวข้าวจนสั่นบ่ละขาสั่นนองแนงนองแนงนองแนง มาจ้าพี่น้อง สุผู้สุคน โอ้ย ไปเก็บเห็ดฝนตกห้ามเปียกหมดยอดคนละงึด งึดหลาย ว่ามันสิเซามันละแห้งขึ้นแห้งขึ้น อาบน้ำแล้วมาซักใส่เขาเลย เห็ดกำลังเกิดพ่อจุปุจิปิ สะออน สะออนเห็ดแห้ง คันแม่นฝนบ่ตกก่อนนี่อู้ย้านได้เป็นกระต่ายอยู่ ช่วงฝนตกห้ำแฮ่งพ้อหลาย ย้านกล้องตาย ถ่ายบ่ได้ เสียดายคัก กว่าสิมาฮอดเรือนโอ้ยคางกระไตสั่นหมดหนาว สิไปนั่งหน้าทางหน้านำเพิ่นก็นั่งบ่ได้ มันเปียก เปียกบ่ได้เปียกธรรมดา เปียกจนน้ำย้อยซะซะ คางกับไตเขาตีกันอยู่ปัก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 อยู่ <laughs> เว้าก็บ่รู้เรื่องหนาว ฝนตกแฮงคักหลายน้ำไหลล่วงเขา อู้ย เป็นตาย้าน ฟ้าวพากันออกมาว่าซั่น ย้านน้ำป่า ฝนตกแฮง หนังปลาดุกอะ ทอดกรอบๆ เนาะ ต้องห่วงเลย คันแม่นกล้องก็เป็นรุ่นกันน้ำ สิถ่ายตอนน้ำไหลให้ผู้เจ้าเบิ่งอยู่ น้ำไหลเป็นตาย้าน ขี่รถไกลมากนะ น้ำมันไหลลงจากเขาลงมาเนาะ ใต้เขาแบบเป็นหมู่บ้านคนบัด น้ำไหลเข้าท่วมเฮือนเขาเจ้าจั่งว่า เขาเจ้าได้พากันแบกบักจกแบกหยัง มาขุดน้ำให้มันไหลออกไปทางอื่น มันสิท่วมเฮือน ย้านฟ้าฮ้อง พากันฟ้าวแล่นมาขึ้นรถว่าซั่น อยู่ในป่าเนาะ อันตราย แมวน้อย เพิ่นเป็นแมวจร แม่เพิ่นน่ะเป็นแมวจร มันคาบลูกมาไว้นี่ สามตัว แต่ว่าตัวหนึ่งหายไป จักไปทางไหน บ่เห็นเลย เห็นมีสองตัว แต่ว่ามื้อนี้เห็นตัวเดียว ซื้อหัวอาหารมาเทไว้ให้ เหลือสองตัว แต่ว่ามื้อนี้เห็นตัวเดียว อีกตัวหนึ่งก็จักไปทางไหนอีกล่ะ เหลือโตนว่าสิเอาเมืออยู่บ้านนำ พ่อใหญ่อ้วนก็แฮ่งจ่มแปะๆอยู่ ข้อยบ่อยากเห็นพี่น้อง คันข้อยเห็นแล้วข้อยเหลือโตนเป็นนะ อดบ่ได้ จับบ่ได้ แมวป่าเนาะ แมวเป้า ถ้าข้อยจับได้ข้อยสิจับอาบน้ำเลย เฮ้ย ปอกลงใส่ตักพอดีแซ่บซะเนาะ ไปเก็บเห็ดความตั้งใจว่าสิพากันไปตำบักหุ่งกินพร้อมเด้ ไปกินข้าวป่า ไปซื้อปิ้งไก่ ไปกินกับตำบักหุ่งซั่น กะว่าสิพากันไปกินข้าวเที่ยงพุ้นหั้นนะ ผิดแผนยังวะ พากันขี่รถมาฝนตกฮำแฮงหลาย น้ำโหงรถ โอ้ย จะแม่นจาน จะแม่นซ้อน ลอยซาแซวอยู่ยังวะ <laughs> นี่ดอก แซ่บ หิวข้าวแฮงๆเลย แซ่บๆ ดอกกระเจียวนี่บ่ได้เก็บมาเด้อ ซื้อมาคือเก่าหั่นล่ะ เขาเจ้าปลูกขาย ยามนี้มันเบิดหน้าดอกกระเจียวแล้ว อ่อนดีดี นี่ดอก ก้มไปไกลเห็นค่ะ เห็นตีนกว่า เอ้า ขึ้นมาเช็ดกระดาษทิชชู่ใส่อันซื่อนี่คักแต่บัดนี้ โอ้ย มันขวกขากขวกขากก็บ่ ไปแล้วจ้า คันวง คันวงก็เลื่อนผ่าน บ่เรียบร้อยเลย อยู่ดีมีแฮง ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดโควิด-19 รวยรวยรวย เฮงเฮงเฮง ปังปังปัง ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 โอ้ย ยื้อบ่ถึง